วิธีสมัครสมาชิกเพื่อรับโค้ดส่วนลด กรอกข้อมูลของผู้สมัครสมาชิก ใส่ชื่อ นามสกุล อีเมล พาสเวิร์ด คลิกลงทะเบียน เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว หน้าเว็บจะขึ้น ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในการสั่งซื้อสินค้า จากนั้นให้กดไปที่เลือกซื้อสินค้า เราจะเข้ามาสู่หน้าสินค้าทั้งหมด เลือกสินค้าที่เราต้องการโดยกดที่หยิบใส่ตะกร้า เมื่อเราเลือกสินค้าตามที่ต้องการแล้ว กดที่ดูที่ตะกร้าสินค้าเพื่อไปยังขั้นตอนการชำระสินค้า ใส่จำนวนตามที่เราต้องการสั่งซื้อ ใช้คูปองส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พิมพ์คำว่า โอ เอ็น เอ็ม ไอ เอ็น ดี หนึ่งห้าศูนย์ แล้วกดใช้คูปองได้เลย จากนั้นกดที่สั่งซื้อและชำระเงิน หลังจากนั้นให้เรากรอกรายละเอียดที่อยู่เพื่อจัดส่ง เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการกรอกรายละเอียดเพื่อจัดส่งแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อเลือกวิธีการชำระเงิน จากนั้นกดที่ Continue to Payment โอนเงินเพื่อชำระสินค้า เพียงเท่านี้เราก็ได้สินค้าที่เราต้องการด้วยวิธีที่แสนจะง่ายดายแล้วค่ะ